สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เฮ็ดทำความสะอาดบ้าน ดูดฝุ่น ดูดฝุ่นเพิ่งจะแล้ว ต่อไป มื้ออื่นสิเฮ็ดความสะอาดห้องครัวกับห้องน้ำ มื้อนี้ก็ดูดฝุ่นเฮ็ดความสะอาดห้องนอนกับห้องรับแขกไปก่อน แต่ขนาดซ้ำนี่ห้องบ้านหลังน้อยๆซ้ำนี่ก็เมื่อยได้เด้พี่น้อง เมื่อย เมื่อยก็เมื่อยแป๊บเดียวเฮียนหลังน้อยๆก็บ่ได้เฮ็ดดนดอกจ้ะ ทำความสะอาดบ่ดน ยี่สิบสามสิบนาที เอาคันเฮ็ดความสะอาดแบบ ไอ้ deep clean สะอาดอีหลีเลยหันกับประมาณชั่วโมงหนึ่งจ้ะชั่วโมงหนึ่งก็แล้ว แต่ว่าเฮามื้อนี้แค่ดูดฝุ่นกับปัดฝุ่นนิดๆหน่อยๆเพราะว่าเฮาเฮ็ดซุมื้ออยู่จ้ะบ่ได้เฮ็ดหลาย มันก็เลยบ่ค่อยเปื้อนปานใดเพราะว่าเฮ็ดซุมื้อเฮ็ดความสะอาดเฮ็ดความสะอาดบ้านเฮ็ดซุมื้อจ้ะเพราะว่าอยู่บ้านซื่อๆจักสิเฮ็ดหยังเห็นอีหยังนิดๆหน่อยๆก็ปัด ความสะอาดนิดๆหน่อยๆจ้ะมื้อนี้ปัดนั่นถูนั่นถูนี่เฮ็ดซุมื้อบ้านก็เกลี้ยงบ้านก็สะอาดจ้ะบ้านก็งามก็เป็นตาอยู่โควิดมันก็บ่เข้ามาบ้านเฮานำเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> มื้อนี้ก็เฮ็ดความสะอาดบ้านจ้ะบ่ได้ไปไสอยู่เรือนนี่ล่ะจ้ากิจวัตรประจำวันแต่ละมื้อกินข้าวอาบน้ำนอนเฮ็ดความสะอาดบ้าน คุยวิดีโอคอลกับทางบ้านเมืองไทยแหน่นี่ล่ะจ้าชีวิตวิถีการเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน อยู่ประเทศเขาบ่คือจั่งประเทศเฮาเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดหยังก็ไปไสมาไสยากบ่คือจั่งอยู่บ้านเฮาอย่างน้อยก็ได้ย่างออกไปทุ่งนาหาปูหาปลาอยู่นี่บ่มีทุ่งนาเด้อพี่น้องสิไปหาขุดปูขุดปลาอยู่ไสก็บ่ได้ทางนี้มันบ่คือจั่งบ้านเฮาแดดออกลมมีลมแหน่ก็หนาวแล้วพี่น้องถึงสิมีแดดก็สร้างเนาะพี่น้องเนาะเมื่อย <laughs> ทั้งเว้าไปนำหอบไปนำเมื่อยพี่น้องกะคลิปนี้บ่มีหยังแค่มาให้เบิ่งว่านี่ละเฮ็ดอยู่บ้านอยู่ความเฮ็ดความสะอาดอยู่บ้านจ้ะบ่ได้เฮ็ดหยังบ่ได้ไปไสนั่นล่ะพี่น้องคลิปนี้กะอย่าลืมนะพี่น้องเด้อฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นำเด้อจ้ะกดซับกด Subscribe ด้วยกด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 เลยพี่น้องให้มีคนเข้ามาติดตามเบิ่งไอ้ข่อยหลายๆแหน่เพราะว่าข่อยก็บ่ได้ไอ้เฮ็ดเป็นปานใดตัดต่อก็บ่เป็นเฮ็ดหยังก็บ่เป็นเวลาถ่ายทำวิดีโออัดวิดีโอจั่งซี้ต้องแอบสามีเฮ็ดเลาสิจ่มให้จ้ะเลาจ่มเลาเว้าให้ต้องแอบเฮ็ดเลาบ่คือจั่งคนอื่นเด้อพี่น้องเลามักเว้าแต่ว่าเลาบ่ได้ด่าเลามักเว้าซื่อว่าเธอมันน่าเบื่อปานนั้นบ่เป็นหยังคือต้องอัดวิดีโอเป็นหยังต้องเฮ็ดคือจั่งคนปัญญาอ่อนเฮ็ดเว้าอยู่ผู้เดียวโปกโปกโปกอยู่ในโทรศัพท์จั่งซี้แหมเลาบ่เข้าใจนำดอกพี่น้องแต่ว่าข้อยก็เข้าใจเลาคือกันล่ะว่าเออวิถีคนเฮามันบ่คือกันเนาะความคิดคนเฮามันบ่คือกันพร้อมเนาะพี่น้องเนาะเอาอย่าเว้าหลายเมื่อยเอาไว้ส่ำนี้แล้วเนาะพี่น้องเนาะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กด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 หลายๆเข้ามาเบิ่งหลายๆพี่น้องฝากให้เป็นกำลังใจคุณย่าสายเปรี้ยวเฮ็ดวิดีโอคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อจ้าสวัสดีจ้า